เพิ่มตัวเลือกแดนหน้าช้างศึก จู๊ด สุนทรัพย์เบลคอนเฟิร์มเล่นทีมชาติไทยด้านมาดามแป้งเร่งดำเนินเอกสารให้ทันช่วงฟีฟ่าเดย์โดยล่าสุดครับเพจมาดามแป้งครับก็ได้มีการคอนเฟิร์มเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับจู๊ด สุนทรัพย์เบลนะครับกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับที่อยู่กับสโมสรกริมสบี้ทาวน์ในลีกทูของอังกฤษนะครับว่าจะต้องการมาเล่นทีมชาติไทยครับหลังจากที่เคยติดทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีแล้วก็ 21 ปีมาแล้วครับแล้วก็ในส่วนของสโมสรครับก็เป็นเด็กฝึกของเชลซีนะครับแล้วก็เคยเล่นในชุดใหญ่ของเชลซีไป 1 นัดนะครับในศึกคาราบาวครับนะครับที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วก็ย้ายไปอยู่กับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับแล้วก็ฤดูกาลล่าสุดครับก็อยู่กับกริมสบี้ทาวน์ในลีกทูครับฤดูกาลที่ผ่านมาครับไปเล่นในสเปนกับเซกุนดาลีกครับกับทีมคอร์โดบานะครับก็ถือว่าน่าสนใจครับกับการได้เลือกแดนหน้ากองหน้าคนใหม่นะครับแล้วก็แต่อีกสิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือน้องไม่ค่อยได้เป็นตัวจริงสักเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่ก็เป็นตัวสำรองครับเพิ่งจะได้เล่นไปเพียง 8 นัดนะครับแล้วก็เป็นเล่นไปทั้งหมด 99 นาทีครับก็มารอดูแล้วกันครับแฟนๆก็รอเห็นฟอร์มมานานแล้วสำหรับจู๊ด สุนทรัพย์เบลนะครับส่วนตัวผมนะครับถ้าอยากให้มาดามแป้งดึงมาอีกคนก็คือเอริคคาวนะครับที่อยู่ในลีกของสวีเดนนะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะตำแหน่งแบ็กซ้ายที่ขาดแคลนเช่นเดียวกันนะครับก็มารอดูแล้วกันนะครับกับแอนโทนีฮัดสันนะครับในการคุมทีมในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนนะครับจะเจอกับ ทีมชาติสิงคโปร์ในเกมอุ่นเครื่องแล้วก็บุกไปเยือนศรีลังกาในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกครับผมยังไงก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจู๊ด สุนทรัพย์เบลจะมาในรอบนี้หรือเปล่าครับ